สวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านคลิปนี้เดินชมเมือง แชนแนล พา เพื่อนๆมารีวิว เทศกาลวันสงกรานต์ ปีใหม่ไทยเนาะ ปี 2566 ปีนี้เป็นปีที่เขาเปิดเนาะ เพราะว่าเราโดนโควิดมา 3 ปีแล้วนะท่านผู้ชม ก็ปีนี้เป็นปีที่เราได้เล่นน้ำเต็มที่กันสักทีเนาะไป วันนี้ผมพามา รีวิวหรือเที่ยวชมวัดโพธิ์เนาะ วัดโพธิ์ท่าเตียนนะท่านผู้ชมก็คือวัดพูดง่ายๆคือวัดพระเชตุพนนะ ที่ท่าเตียนนี่คือวัดโพธิ์นั่นเองนะครับทีนี้ผมจะพามารีวิวว่า เทศกาลปีนี้เขามีอะไรบ้างวันนี้เขาจะมี เล่น การแสดงเนาะ มีการแสดง เนาะมีการแสดง แสดงของ นักแสดงก็มีวิถีไทยนะในจุดนี้นะท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวผมพาไปจุดอื่นต่อ นะครับ ก็คือ ที่วัดโพเนี่ยก็มีการจัดกิจกรรมนะท่านผู้ชม มีการจัดกิจกรรมมีของกิน นะครับ แล้วก็มี การก่อพระเจดีย์ทรายนะท่านผู้ชมนะครับ ที่นี่เนาะเดี๋ยวผมพาไปดูชิงช้าก่อน มันมีชิงช้าด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ มีชิงช้านี่ มีชิงช้าสวรรค์ด้วย นะครับแล้วก็ที่นี่จะมีของกินนะท่านผู้ชมนะครับ มีของกินมีขายของกินของใช้ช่วงเทศกาลนะท่านผู้ชม ก็ช่วงวัน 1-15 หรือ 1-17 ประมาณนี้ท่านผู้ชมที่วัดโพธิ์ท่าเตียนนะ ก็จะมีของกินของใช้นะท่านผู้ชม นะครับก็มีขนม นะครับ ในโซนนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมเนาะ กิจกรรม เดี๋ยวผมพารีวิวแล้วกันเนาะ นะครับ นี่ก็จะเป็นลานเวที นะครับอ่ะไปเดี๋ยวไปดูต่อ ด้านในมีอะไรกันบ้าง นะครับท่านผู้ชม นี่ ก็จะมี จัดกิจกรรม มีบรรพชาสามเณรบวชเณรภาคฤดูร้อนข้างในก็จะมีนะท่านผู้ชม ของกินนะครับ นี่ นะครับมีของกิน นะครับ ข้างในนะครับ นี่ นะครับ มี กินของใช้ท่านผู้ชมท่านใดเนี่ยช่วงสงกรานต์นะ ถ้าไม่ได้ออกต่างจังหวัดอ่ะก็แวะมา ได้เลยนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าก็จะ มีการจัดกิจกรรมนะครับ สวยงามเนาะท่านผู้ชม นี่มี ยิงปลาเป้า เนาะเป็นงานวัดเนาะท่านผู้ชม นะครับ นี่นะครับ ปาเป้าเนาะยิงปืนนะครับ นะท่านผู้ชมนะครับ ก็อันนี้เป็นกิจกรรมของวัดโพเนาะท่านผู้ชมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูที่อื่นต่อนะครับ นี่ นะครับ นะครับท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราไปดู จุดอื่นต่อนะครับ จริงครับที่วัดโพเนี่ย เป็นช่วงที่ จัดเทศกาลแทบทุกเทศกาลเลยนะท่านผู้ชม นะครับ มีเทศกาล ปีใหม่ นะครับเทศกาลสงกรานต์ เทศกาลวัน มาฆะ พูดง่ายๆคือเกี่ยวกับพุทธศาสนาเนาะเกี่ยวกับประเพณีไทยเนี่ยก็จะ วัดโพก็จัดแทบทุกเทศกาลเลยนะ ท่านผู้ชมนะครับก็จะมี หลากหลายอ่ะที่นู่นก็จะมีอีกแลนด์มาร์คหนึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูเนาะ ก็จะมี ท่านผู้ชมมาเที่ยวเยอะท่านผู้ชม นะครับมี จะพูดยังไงดีมีคนมาถ่ายรูปมาเที่ยวนะครับผมว่าวัดโพเนี่ยเป็นศูนย์กลางนะศูนย์กลางเลยแล้ว กิจกรรมเนี่ยจะจัดเยอะ เพราะว่าวัดพระแก้วอ่ะ ก็เป็นศูนย์กลางแต่ว่าจะเป็น กิจกรรมที่ หา แบบนี้ ยากพูดถึงภายในนะ ภายในวัดพระแก้วอ่ะเพราะว่าเป็นวัดหลวงไง แต่ว่าที่เนี่ยวัดโพเนี่ย จะค่อนข้างมีกิจกรรมที่จัดได้ค่อนข้างจะสะดวกสบายนิดนึงนะท่านผู้ชมอันนี้ก็จะมีกิจกรรมเนาะ ผมว่าถ้าท่านผู้ชมมาเนี่ยมาทำบุญด้วยแล้วก็มา เที่ยว เนาะแล้วก็มาหาซื้อของกินของใช้เป็นเทศกาล นะ ผมว่าคับคั่งมากนะครับ ท่านผู้ชมที่นี่นะพูดถึงที่นี่เนาะนะครับ ก็มี การจัดบูธเนาะท่านผู้ชมนะครับ นี่ นะครับ ก็คือว่ามีส้มตำด้วยนะท่านผู้ชม นะครับ มีส้มตำเนาะ ที่นี่
ตอนนี้แหมกำลัง
นะครับ
นะไม่ว่าไปที่ไหนนี่กำลัง
แล้วอากาศก็ไม่ร้อนนะท่านผู้ชม
เรียกว่า
อากาศไม่ร้อนเนาะ
นะ ทุเรียนก็เริ่มมาแล้วนะครับนะทุเรียนหน้าทุเรียน
อากาศไม่ร้อน เนาะ
นะเป็นช่วงผลไม้นะ
มีของขาย นะครับท่านผู้ชม
มาเลยแหละน้ำ
เนาะ มีทั้งของกินของใช้
ดื่ม
นะครับ
เย็นเย็น
นะครับ ถือว่าท่านผู้ชมมาที่นี่ก็ ครบเลย นะครับช่วงเทศกาลมีเฉพาะช่วงเทศกาลนะท่านผู้ชม นะครับเทศกาลสงกรานต์นะครับจัดภายในวัดเนาะ
หลานๆไปเที่ยวทะเลสงกรานต์
จัดภายในวัดนะครับภายในวัดโพ
นะ
ท่าเตียนนี่คือพูดง่ายๆคือวัดพระเชตุพน
ทีพ่อแม่บอกนั่งเฝ้าบ้านไม่มีคนอยู่เลยเหงา
วิมลมังคลารามเนาะ ที่เรารู้จักกันในนามว่าวัดโพ
ต้องอยู่เฝ้าบ้าน
นะครับ
ทีนี้เราเป็นลูกหลาน
ก็จะมา ส่งน้ำพระด้วยเนาะ
เรามาเที่ยววัดโพ มาสรงน้ำพระมาไหว้พระ
มาส่งน้ำพระเนาะ ครับ
โดยเฉพาะพระพุทธรูปตามพระวิหารทิพย์วัดโพมีพุทธรูปโบราณมาก
ชาวต่างชาติก็จะเยอะ ท่านผู้ชมเนาะ โน่น
เกือบพันองค์นะสุโขทัยอยุธยา
เจดีย์ นะครับผมเคยพูดบางคลิปเนาะ
แต่องค์ที่ดังที่สุดกลายเป็นพระนอนนะ
ว่าเจดีย์เนี่ยเป็นเจดีย์หนึ่งที่รัชกาลที่หนึ่งท่านสร้างขึ้นมาเพื่อ
พระนอนนี่เขาเรียกว่านอนได้เงินนะ Reclining Buddha นะฝรั่ง 200 บาทคนไทยฟรีนะครับ
ที่จะ
นะในเชิงท่องเที่ยว
บรรจุ เนาะชิ้นส่วนของพระศรีสรรเพชรญาดาที่เป็น
ก็ นำเงินมาบำรุงพระอาราม ทำให้คนไทยเราเนี่ยได้ประโยชน์ในเชิงท่องเที่ยว
เหลื อซากเนาะ
200 ปีที่ผ่านมานะครับวัดโพมีเป็นวัด
หรือเหลือ จะใช้คำว่าไงดี
ท่องเที่ยว
เหลือแกนกลางแล้วกันเนาะเป็นพระไม่ควรเรียกคำว่าซาก
เป็นมหาวิทยาลัย และก็เป็นศูนย์การแพทย์
ก็คือเหลือแกนกลางแล้วก็ท่านก็ทรงบรรจุไว้ที่พระเจดีย์
มีแบบฤาษีดัดตนนวดกับคนแก่นี่ต้องนวด
จริงๆแล้วอ่ะท่านน่ะจะ
เดินไปก็เมื่อยเดินหนอย่างหนอกับเมื่อยนะครับ
ท่านจะ
เพราะว่าอายุมาก
หลอมใหม่แต่ทีนี้ทางพราหมณ์
ต้องนวดอย่างเดียวนะ
ท่านได้ทักท้วงไว้ว่า
แต่ถ้าความดันขึ้นเนี่ยโบราณก็ต้องต้มสมุนไพร
สิ่งที่สร้างขึ้นมาแล้วอ่ะไม่ควรจะ
มียาหอม ช่วงนี้ร้อนจริงๆนะครับต้องใช้ยาหอม
ไปทำลายนะท่านก็เลยสร้างเจดีย์
นะแต่เด็กนี่เขาเรียกแม่ซื้อใช่ไหมถึงศาลาแม่ซื้อ
นะครับองค์สีเขียวนะองค์กลางครับครอบ
นะกำลังซ่อมอยู่เด็กอยู่ในครรภ์
นะครับแกนกลางสำริดของพระศรีสรรเพชรญาดาที่
นะ สมัยก่อนเราไม่มีวัคซีนเราต้องกวาดยา
พอก
นะยาเด็กนะครับมีหนึ่งหลังพระเจ้าแผ่นดินให้ความสำคัญกับเด็กนะครับที่อยู่ในครรภ์แล้วคลอดออกมา
ที่ผมเคยพูดบางคลิปอะเนาะคลิปที่ผ่านมาแล้วอะครับ
พอคลอดเป็นหนุ่มเป็นสาวทำงานพออายุมากก็
ว่า บรรจุ พระศรีสรรเพชรญาดาพระศรีสรรเพชรญาดาเนี่ยเดิมเลยอ่ะพอก
เกษียณอายุนะครับ นะเป็นสวัสดิการ มีเรื่องนวดเป็นโรงพยาบาลเรื่องนวด
ทองคำนะครับ
ตอนนี้การนวดไทยมัสซาจเป็นมรดกโลกนะครับ
แท้ หนา 3 นิ้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ปี 62 จดเป็นมรดกโลกโดยมีวัดโพเนี่ยเป็นต้นแบบนะครับ
3 นิ้ว ทีนี้ก็มีการส่งน้ำพระนะท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมมาก็จะมีการส่งน้ำพระที่นี่เนาะ
นวดสี่ภาค
นี่มีการส่งน้ำพระพระนอนพระนั่งเนาะมีต้นโพ
แล้วที่สำคัญเนี่ยคุณโยมเห็นป่ะ
เนาะ ท่านผู้ชม
ตามเขาเนี่ยจะมีฤาษีดัดตน
เห็นไหมครับ
มีจำนวนเท่าไหร่
ก็จะมี
มี 80 นะ
ผู้ที่มาครบเลยถ้าท่านผู้ชมมาช่วงเทศกาลเนาะ
พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเนี่ย ให้ความสำคัญกับ
ก็จะมี ทำบุญ
นักบวชนะครับผู้ทรงีศีล
เนาะ ม ส่งน้ำพระแล้วก็มาหาซื้อของกินของใช้เนาะท่านผู้ชม
เวลาดัดตนเนี่ยต้อง สำรวมนะครับ อยู่ในกุฏิรูปเดียวเนี่ยใช้ฤาษีเป็นแบบนะ
นะครับ ซื้อของกินของใช้ นะครับ
ฤาษีต้องมี 80 นะครับพักได้ 80 อยู่ที่วัดโพ
ที่นี่ได้เลยถือว่าครบเลยนะ ท่านผู้ชม นะครับ
นะเท่ากับอายุพระพุทธเจ้านะมีคติ
นะครับ
นะอยู่ตามศาลารายปัจจุบันฤาษีออกมาอยู่ตามเขาหมอแล้วนะครับเอามาตั้งอยู่ข้างนอก
นะครับ นะครับ
มีโครงบอกประวัติและก็สรรพคุณนะครับเป็นโครง
เนาะ ก็ท่านผู้ชมท่านใดว่างก็แวะมาสักการะได้นะครับที่นี่
ฤาษีดัดตนนะครับ นะ วิชานวด
นะครับที่วัดโพท่าเตียนเนาะ
นะเป็นมรดกโลกนะครับมาวัดโพนี่
ท่านผู้ชม นะครับ
ได้ทั้งความรู้นะครับ
นะครับ
สุนทรียภาพโครงฉันกาบกร
ครับ นะครับ
นะครับ
ก็ถือว่า
ผลบุญบุญเกื้อกอบยศศักดิ์
ครบเลยท่านผู้ชมนะครับ
ผลบาปบาปคงชักชั่วให้
ครับ ส่วนคลิปนี้ผมขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม
ผลสัตว์สัตว์ประจักษ์จึงแพ้มาพ่อ ผลเท็จ
ครับสวัสดีครับ
เท็จเที่ยง